ครับสวัสดีครับผมวันนี้ช่องเขมชาติ ชาแนลนะครับก็จะพา มาดูการ เปิดเรียนเต็มระบบและวันแรกของกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ก็ทั้งประถม ทั้งมัธยมต้นมัธยมปลายนะฮะ โอ้เต็มระบบนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าการจราจรเป็นยังไงครับผม ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ หน้าสำนักงานเขตมีนบุรีนะฮะเดี๋ยวมาดูสภาพการจราจรในวันเปิดเทอมเต็มระบบนะฮะนี่นะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับ วันนี้รถค่อนข้างมากค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้นะครับ นี่ฮะหน้า โรงเรียนมีนบุรีนะครับ นี่ครับ มีผู้ปกครองมาส่งเด็กๆก็ทำให้การจราจรบริเวณ ศูนย์ราชการแห่งนี้ก็มี สำนักงานเขตศาลสถานีตำรวจแล้วก็โรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญนะฮะ ก็ตั้งอยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับก็ทำให้การจราจรตรงนี้อาจจะติดขัดนะฮะวันนี้ฮะ เปิดเทอมวันแรกเต็มระบบนะครับวันนี้ครับวันที่1พฤศจิกายน 2566 นะฮะ นี่ครับการจราจรถือว่าก็ รถไปได้ฮะแต่เคลื่อนตัวได้ช้าๆครับผมเพราะว่า ผู้ปกครอง ชะลอจอดบุตรหลานของ ผู้ปกครองฮะที่ณบริเวณหน้าโรงเรียนนำมาส่งบุตรหลานนะครับทำให้การจราจรช่วงนี้อาจจะติดขัด ท้ายแถวอาจจะไปถึงโน่นนะฮะ เกือบถึงแยก ร่มเกล้านะครับ นี่ครับ ผมให้ดูสภาพการจราจรนะฮะนี่ขาเข้าตลาดมีนบุรีนะครับผม นี่ครับส่วน ด้านนี้นะฮะเข้าไปที่ตลาดมีนบุรีนะฮะขึ้นสะพานนะครับข้าม คลองไปนะครับก็การจราจรก็ถือว่ายังคล่องตัวอยู่เพราะว่าช่วงแถวตลาดหน้ามีนบุรี หรือสถานีรถไฟฟ้าแถวมีนบุรีนะฮะก็มีช่องการจราจรที่ เสร็จไปแล้ว นะครับทำให้การจราจรคล่องตัวยิ่งขึ้นครับเพราะว่าทาง เจ้าที่ ได้ทำการซ่อมแซมถนนนะฮะเปิดถนนบางส่วนทำให้การจราจรคล่องตัวขึ้นนะครับ ครับส่วนตรงนี้คือเป็นส่วนโรงเรียน มินบุรีนะครับก็เป็นส่วนของโรงเรียนประถมนะครับตรงนี้ก็จะมีผู้ปกครองมาส่งเด็กๆหน้าโรงเรียนฮะนี่นะแต่ว่าการจราจรก็จะ คล่องตัวนะครับ จรก็โอเคนะครับในช่วงนี้นะครับผม ครับผมก็สวัสดีอีกรอบเนี่ยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนด้านสุวินทวงศ์ขาเข้าและขาออกนะครับเดี๋ยวเขมชาติ ชาแนลจะพามาดูการจราจรวันเปิดเทอมนะฮะ วันนี้นะครับเปิดเต็มระบบก็คือ ทั้งประถมมัธยม อนุบาลแล้วก็ วิทยาลัยเทคนิคอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่าวันนี้การจราจรเป็นยังไงด้านถนนสุวินทวงศ์ครับผม นี่ครับสุวินทวงศ์ขาเข้าบอกได้เลยว่าตอนนี้นะฮะ เป็นเวลาประมาณ 7:30 น.นะฮะ 7:30 น.ก็ รถมากเคลื่อนตัวได้ช้านะครับนี่คือบริเวณขาเข้านะฮะถ้าเลี้ยวซ้ายก็ เลี้ยวซ้ายแยกข้างหน้าตรงนี้ก็จะไป ถนน ร่มเกล้านะครับไปถนนรามคำแหงได้นะครับตรงไปก็จะ ไปที่ถนนเสรีไทยถนนรามอินทรา ออกโน่นเลยนะครับรามอินทราวิภาวดี แจ้งวัฒนะได้นะครับแต่ว่าการจราจรช่วงนี้ก็ รถมากสามารถเคลื่อนตัวได้นะครับนี่ครับดูนะผมจะแพนกล้องให้ดูนะครับว่าตอนนี้รถมากแค่ไหนนี่บริเวณขาเข้านะครับนี่ครับ นี่ฮะรถ เยอะนะครับเคลื่อนตัวได้ช้านะครับ นี่ครับก็ตรงนี้ก็ เป็นรถที่ มุ่งหน้า มาจากโน่นฮะ ฉะเชิงเทราหนองจอกอะไรอย่างเงี้ยนะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครรถมากเคลื่อนตัวได้ช้านะฮะลงสะพานข้ามทางแยกวัดแสนสุขนะฮะรถเยอะนะครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับโอ้โห รถเยอะนะติดยาวเลยนะฮะ นี่ครับผม นี่คือการจราจรวันเปิดเทอมนะฮะเปิดเทอมวันแรกของกรุงเทพมหานครฮะเปิดเต็มระบบนะครับผมให้ดู ทั้งสองด้านเลยฮะสองถนนนะฝั่งแถวตลาดมินบุรีแล้วก็ถนนสุวินทวงศ์นะครับตอนนี้ก็การจราจรนี้ ฝั่งสุวินทวงศ์ถือว่า ขาเข้านี่รถเยอะนะฮะแต่ รถเยอะแต่ก็พอเคลื่อนตัวได้ช้าๆนะฮะ สลับกับหยุดนิ่งนะครับผม นี่ครับการจราจรบริเวณถนนด้านสุวินทวงศ์ขาออกและขาเข้าฮะ ส่วนขาออกนี้ก็รถมาก คล่องตัวนะฮะนี่ใช้ความเร็วกันได้นะครับผมแต่ว่าขาเข้ารถ ติดหยุดกับสลับนิ่งนะครับยังไงใช้รถใช้ถนนก็ แบ่งปันการใช้นะครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะครับใช้รถใช้ถนนนะครับอย่าใจร้อนนะขับรถ ตามกฎจราจรนะครับผมเพื่อจะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ อย่าใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนดนะครับผม นี่ครับลงมาจากสะพานข้ามทางแยกวัดแสนสุขนะฮะรถมากเคลื่อนตัวได้ช้านะครับ คาดว่าท้ายแถวก็โน่นนะครับน่าจะ อยู่ประมาณ การไฟฟ้านะครับหน้าการไฟฟ้านะครับท้ายแถวที่ลงมาจากสะพานข้ามทางแยกวัดแสนสุขนะครับแล้วก็บวกกับรถสะสมที่มาจาก ถนนนิมิตรใหม่นะฮะมาจากลำลูกกาก็จะมาหยุดนิ่งที่แยกวัดแสนสุขนะฮะตรงนั้นก็รถมากเคลื่อนตัวได้ช้านะครับเพราะว่าตรงนั้นก็เป็นที่ตั้งของโรงเรียนวัดแสนสุขนะครับผู้ปกครองหลายๆท่านก็มาส่งเด็กๆนะครับทำให้ ตรงหน้าบริเวณแยกวัดแสนสุขหรือโรงเรียนวัดแสนสุขนะมีการชะลอตัวทำให้รถเคลื่อนตัวได้ช้านะครับผมวันนี้ครับซึ่งวัน เปิดเทอมวันแรกและเต็มระบบของกรุงเทพมหานครนะครับ ครับผมวันนี้ครับช่องเขมชาติ ชาแนลก็มาเปรียบเทียบการจราจร บริเวณ แถวหน้าตลาดมินหรือว่าบริเวณโรงเรียนมินบุรีนะครับแล้วก็โรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญนะครับ ตรงนั้นก็ถือว่าการจราจรยังไม่ติดขัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็มีรถสะสมแล้วก็เคลื่อนตัวได้ช้าบริเวณหน้าโรงเรียนครับแต่สำหรับถนนสุวินทวงศ์ รถเยอะนะฮะขาเข้านะครับผมขาเข้ารถเยอะมากแต่ว่าขาออกก็ใช้ความเร็วกัน ได้ดีนะครับแต่ว่าขาเข้ารถจะเยอะนะครับ ครับไปได้ช้าๆนะครับก็ยังไงก็ฝาก ให้ทุกท่านใช้รถใช้ถนนด้วยความปลอดภัยนะด้วยรักและห่วงใยเขมชาติ ชาแนลนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเขมชาติ ชาแนลก็ขอตัวไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับว่าเราจะไปกันที่ไหนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ